สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช ร่วมกับองค์กรสำรวจอวกาศญี่ปุ่น เปิดโครงการแข่งขันเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์อวกาศชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ ดร.จุฬารัตน์ ตันประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช ได้กล่าวว่า กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมกับองค์กรสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือแจ็กซ่าและหน่วยงานพันธมิตร ร่วมกันจัดโครงการแข่งขันเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์อวกาศ The Second Kibo Robot Programming Challenge เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทย ในการพัฒนาขีดความรู้ความสามารถด้านสเต็มศึกษา และเตรียมทรัพยากรบุคคลให้มีความพร้อม สอดคล้องกับนโยบายการส่งเสริมอุตสาหกรรมอวกาศของกระทรวงอว ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศในอนาคต ซึ่งสวทช ได้รับเกียรติจากแจ็กซ่าประเทศญี่ปุ่น ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทย โดยเปิดรับใบสมัครจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 จากนั้นจะคัดเลือกทีมชนะเลิศ เป็นตัวแทนทีมเยาวชนจากประเทศไทย โดยดูผลคะแนนการรันโค้ดในระบบ Simulation ของแจ็กซ่าเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน The Second Kibo Robot Programming Challenge รอบชิงแชมป์เอเชียทางออนไลน์ร่วมกับเยาวชนจากต่างประเทศ ทางด้านนางกุลประภานาวานุเคราะห์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวทช ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทีมที่จะสมัครเข้าร่วมการแข่งขันต้องมีสมาชิกจำนวน 3 คน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ไม่เกินระดับปริญญาตรี โดยสมาชิกในทีมสามารถอยู่ต่างสถานศึกษาและระดับชั้นเรียนได้ จากนั้นให้ส่งใบสมัครมายังโครงการภายในวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ซึ่งในการแข่งขันผู้เข้าร่วมจะต้องพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาจาก template ที่ทางแจ็กซ่ากำหนด เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ Astro-B ในระบบ Simulation และสำหรับการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทย จะจัดขึ้นในวันที่ 18 มิถุนายน 2564 มิสเตอร์โอโนะอาซุชิ ผู้อำนวยการองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น สำนักงานกรุงเทพ แจ็กซ่า Bangkok Office ได้กล่าวทิ้งท้ายว่า องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น มีโครงการความร่วมมือและความสัมพันธ์ที่ดีกับสวทช มาอย่างยาวนาน ในปีนี้โครงการแข่งขันได้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 และเป็นโอกาสครั้งสำคัญของทีมชนะเลิศตัวแทนประเทศไทย ที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกับเยาวชนจากประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกกว่า 10 ประเทศ ได้เขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ Astro Bee ของจริง โดยมีนักบินอวกาศนาซาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ เป็นผู้ควบคุมการแข่งขัน และมีการถ่ายทอดสดลงมายังพื้นโลกอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลและสมัครเข้าร่วมโครงการการแข่งขันเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์อวกาศ ได้ที่เว็บไซต์ www.nstda.or.th/jaxa-thailand ค่ะ หรือที่เพจ NSTDA Space Education ค่ะ